สวัสดีครับ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ในบ้านเรามันพุ่งสูงขึ้นแบบน่าตกใจมากๆเลย จนต้องมีการตั้งหน่วยงานพิเศษขึ้นมาสู้กับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงตำรวจไซเบอร์ แต่ว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันตรงกับที่เราคาดหวังกันไว้จริงหรือเปล่า วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ คือเวลาเราโดนโกงออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวของหลาย ๆ คนเลยก็คือ ต้องไปแจ้งตำรวจไซเบอร์ถูกไหมครับ เพราะฟังดูแล้วก็น่าจะเป็นหน่วยงานที่ตรงกับเรื่องมากที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความจริงอาจจะไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียว เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ความคาดหวังกันก่อน หน่วยงานที่เราเรียกกันติดปากว่าตำรวจไซเบอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามีชื่อเต็มๆนะครับว่ากองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือบชสอทครับ หน่วยงานนี้เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาด้วยความหวังเลยนะ ว่าจะเป็นหน่วยงานไฮเทคสุดๆ เป็นเหมือนทัพหน้าไว้ต่อสู้กับอาชญากรรมรูปแบบใหม่โดยเฉพาะเลย ลองมาดูภารกิจกับวิสัยทัศน์ของเขากันหน่อยนะครับ โห ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีทั่วประเทศ ต้องเป็นองค์กรมืออาชีพ ที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องทำให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธา คือฟังดูแล้วแบบ นี่มันคือความหวังของทุกคนเลยใช่ไหมล่ะครับ เป็นความคาดหวังที่สูงมากจริง ๆ ครับ แต่ทีนี้เรามาดูในโลกของความเป็นจริงกันบ้าง ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนรับผิดชอบคดีออนไลน์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นกับพวกเราๆท่านๆ กันอยู่ทุกวันนี้ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับ ความจริงก็คือ คดีหลอกลวงออนไลน์ทั่วๆไปที่เราเจอกันบ่อยๆ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจไซเบอร์โดยตรงครับ อ้าว แล้วถ้าไม่ใช่ตำรวจไซเบอร์ แล้วใครล่ะครับที่ดูแล คำตอบมันอาจจะเรียบง่ายจนน่าตกใจเลยนะครับ คนที่รับผิดชอบก็คือ สถานีตำรวจในท้องที่ของเรานี่เองครับ ภาพนี้จะทำให้เราเห็นชัดขึ้นเยอะเลยครับ คือคดีที่กระทบกับคนส่วนใหญ่ในชีวิตประจำวันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นหลอกซื้อของออนไลน์ romance scam หลอกให้กู้เงิน หรือแม้แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ทั้งหมดนี้จะไปอยู่ที่สถานีตำรวจท้องที่ครับ ส่วนตำรวจไซเบอร์ หรือบชสอท เขาจะไปโฟกัสคดีที่มันซับซ้อนทางเทคนิคมาก ๆ อย่างเช่น การแฮ็กข้อมูล การเรียกค่าไถ่ทางคอมพิวเตอร์ หรือคดีใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลครับ แล้วพอมีการแบ่งหน้าที่กันแบบนี้ มันก็เลยส่งผลกระทบตามมาอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามาดูตัวเลขคดีที่เกิดขึ้นจริงกัน รู้ไหมครับว่าตอนนี้มีคดีอาชญากรรมออนไลน์ที่แจ้งความเข้ามาแล้วเนี่ยประมาณ 700,000 คดี เป็นตัวเลขที่มหาศาลมากจริงๆครับ แล้วสไลด์นี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ จากคดีทั้งหมด 700,000 คดีเนี่ย ลองดูนะครับว่ามันไปกองอยู่ที่ไหน สถานีตำรวจท้องที่รับไปถึง 570,000 คดี ในขณะที่ตำรวจไซเบอร์รับผิดชอบอยู่ประมาณ 120,000 คดี โอ้โห มันต่างกันเกือบ 5 เท่าเลยนะ พอภาระงานมันหนักขนาดเนี้ย ผลกระทบที่ตามมาแบบเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือ ความล่าช้าในการทำคดีนั่นเองครับ แล้วทำไมคดีที่โรงพักถึงช้าล่ะ ก็เพราะว่าพนักงานสอบสวนหนึ่งคนเนี่ยเขาไม่ได้ทำแค่คดีออนไลน์นะครับ เขายังต้องดูแลคดีอาญาทั่วไปอีกสารพัดเลย ตั้งแต่ลักวิ่งชิงปล้น ไปจนถึงอุบัติเหตุบนท้องถนน คือเขาไม่ใช่หน่วยงานที่ทำเรื่องนี้เรื่องเดียวไงครับ แถมยังอาจจะขาดเครื่องมือพิเศษ แล้วพอคดีมันเยอะขนาดเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นคดีค้างสะสมกองเป็นภูเขาเลย ตรงเนี้ยเห็นภาพชัดเลยครับ เขาบอกว่าถ้าคดีไหนไม่ได้เป็นข่าวดัง ไม่ได้เป็นกระแสในโซเชียลมีเดีย สุดท้ายแล้วคดีส่วนใหญ่ก็จะยังคงกองอยู่ที่สถานีตำรวจเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ทีนี้พอเรามองไปข้างหน้า อนาคตของระบบที่กำลังรับแรงกดดันมหาศาลขนาดนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป ข้อมูลมันมีแนวโน้มที่น่ากังวลด้วยนะครับว่า ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการส่งคดีออนไลน์ประเภทอื่นๆ กลับมาให้สถานีตำรวจท้องที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งก็จะยิ่งทำให้ภาระงานมันหนักขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย ก็เลยมาถึงคำถามสำคัญสุดท้ายที่ต้องทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันนะครับว่า ถ้าสถานีตำรวจท้องที่ยังต้องรับภาระคดีส่วนใหญ่แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วระบบของเราจะสามารถต่อสู้กับคลื่นอาชญากรรมไซเบอร์ที่มันสูงขึ้นทุกวัน ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ เหรอ อ๋อ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากจะฝากเตือนกันไว้ นั่นก็คือเรื่องของบัญชีม้าครับ การไปรับจ้างเปิดบัญชี หรือว่ายอมให้คนอื่นเอาบัญชีธนาคารของเราไปใช้เนี่ย ขอย้ำเลยนะครับว่ามันเป็นความผิด มีโทษตามกฎหมาย เพราะนี่คือเครื่องมือหลักที่พวกมิจฉาชีพใช้เลย การไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดแล้วครับ